อัตตาหิ อัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน พุทธสุภาษิตบทนี้ท่านผู้ฟังคงเคยได้ยินมาเนิ่นนาน เป็นคำสอนที่สั้น ง่าย แต่กลับทรงพลังอย่างยิ่งยวด เป็นเสมือนเข็มทิศที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงชี้ทางไว้ให้ ว่าที่สุดแล้วท่ามกลางพายุแห่งชีวิต ที่พึ่งอันประเสริฐที่สุดหาใช่สิ่งอื่นใดภายนอก แต่คือตนของเราเอง ทว่าในโลกแห่งความเป็นจริง ในวันที่ใจเราอ่อนแอ ในวันที่ความกังวลเกาะกุม และอนาคตดูเลือนราง การพึ่งพาตนนั้นดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่ยากเย็นเหลือเกิน ท่านผู้ฟังเคยรู้สึกเช่นนั้นไหมคะ ในยามที่เราสับสน เรามักแสวงหาคำตอบจากภายนอก เรามองหาผู้รู้ เรามองหาใครสักคนที่จะมาช่วยยืนยัน หรือบอกทางลัดกับชีวิต และหนึ่งในที่พึ่งพิงยอดนิยมที่อยู่คู่กับสังคมมนุษย์มาทุกยุคสมัย ก็คือ หมอดู หรือผู้ทำนายโชคชะตา การไปฟังคำทำนาย หากได้ฟังเรื่องดีก็ชื่นใจ รู้สึกมีกำลังใจ แต่หากวันใดมีเสียงทักท้วงดังขึ้นมา ระวังนะ ช่วงนี้ดวงไม่ดี จะมีเคราะห์ ทำอะไรก็ติดขัด เพราะกรรมเก่าตามมาทัน ปีนี้ห้ามเดินทางไกล ห้ามลงทุน มิฉะนั้นจะล้มเหลว เพียงแค่คำพูดไม่กี่ประโยค ที่ลอยมากระทบโสตประสาท กลับสามารถสั่นสะเทือนความมั่นคงในใจเราได้อย่างรุนแรง จากคนที่เคยเข้มแข็ง ก็กลับกลายเป็นคนขลาดกลัว จากคนที่เคยวางแผนชีวิตไว้ดิบดี ก็กลับลังเลไม่กล้าก้าวเดิน จากคนที่เคยมีสติอยู่กับปัจจุบัน ใจก็ลอยไปเกาะเกี่ยวกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง แต่กลับเต็มไปด้วยเมฆหมอกแห่งความน่ากลัว ความทุกข์ได้เกิดขึ้นแล้ว เกิดขึ้นไม่ใช่เพราะเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นจริง แต่เกิดขึ้นเพราะใจของเราได้วิ่งเข้าไปยึด เชื่อและปรุงแต่งต่อคำทำนายนั้น จนกลายเป็นความวิตกกังวล นี่คือความทุกข์ที่เกิดจากการขาดสติ คือความว่างเปล่าที่เกิดขึ้นเมื่อเราวางอำนาจในการกำหนดชีวิตไว้ในมือของคนอื่น หรือคำพยากรณ์ใดๆ วันนี้ร่มโพธิ์ Podcast อยากจะชวนท่านผู้ฟังมาสำรวจหัวใจของเรา ในยามที่ต้องอยู่ณสี่แยกแห่งความเชื่อนี้ ระหว่างเชื่อตัวเองหรือเชื่อหมอดูทัก เราในฐานะพุทธศาสนิกชน ผู้เดินตามรอยแห่งปัญญา ควรจะวางใจและปฏิบัติตนอย่างไร ท่านผู้ฟังคะ ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจธรรมชาติของความกลัว เหตุใดคำทำนายเชิงลบจึงมีอิทธิพลต่อใจเรามากกว่าคำทำนายเชิงบวก นั่นเพราะธรรมชาติของจิตมักจะวิ่งเข้าหาปัญหา จิตถูกฝึกมาให้ระแวดระวังภัยเพื่อความอยู่รอด เมื่อมีคนมาชี้ว่ามีภัยอยู่ข้างหน้า สัญชาตญาณดิบจึงเริ่มทำงาน จิตจะเริ่มสร้างภาพ สร้างสถานการณ์ ถ้าหากว่าแล้วจะเป็นอย่างไร ยิ่งคิดก็ยิ่งฟุ้งซ่าน ยิ่งปรุงแต่งก็ยิ่งทุกข์ เรากำลังตกเป็นทาสของอวิชชา คือความไม่รู้ ไม่รู้เท่าทันความคิดของตนเอง ไม่รู้ความจริงว่าทุกสิ่งล้วนไม่แน่นอน ในขณะเดียวกัน การที่เราแสวงหาหมอดู ก็สะท้อนว่า ลึกๆแล้ว เราโหยหาความมั่นคง เราอยากได้แผนที่ที่จะบอกเราว่าทางข้างหน้าปลอดภัย เราอยากมีหลักประกันว่าสิ่งที่เราทำจะไม่ล้มเหลว แต่ในความเป็นจริง ธรรมชาตินี้ไม่มีอะไรแน่นอน อนิจจัง คือความไม่เที่ยงแท้ คือสัจธรรม การที่ใจเราไปยึดมั่นถือมั่นว่าคำทำนายนั้นต้องเกิดขึ้นจริง ไม่ว่าจะดีหรือร้าย นั่นคือการสร้างอุปาทาน คือความยึดมั่นถือมั่น เมื่อยึดก็หนัก เมื่อหนักก็ทุกข์ ไม่ว่าคำทำนายนั้นจะแม่นยำหรือไม่ก็ตาม แต่ความทุกข์ได้เกิดขึ้นกับเราแล้วในปัจจุบันขณะ แล้วเราควรทำเช่นไร เมื่อมีคนทักว่า เคราะห์ร้ายกำลังจะมาเยือน เราควรจะนั่งรอรับชะตากรรมนั้น หรือเราควรจะทำอะไร ในทางพระพุทธศาสนา คำตอบนั้นชัดเจนอย่างยิ่ง คำสอนที่สำคัญที่สุดเรื่องหนึ่ง ที่จะมาไขกุญแจความลับแห่งโชคชะตา ก็คือหลักธรรมเรื่องกรรม หรือกรรมสกตา ท่านผู้ฟังคะ บ่อยครั้งเมื่อเราได้ยินคำว่ากรรม เรามักจะนึกถึงกรรมเก่า เรามักจะเชื่อมโยงไปถึงโชคชะตาที่ถูกกำหนดไว้แล้ว เมื่อเจอเรื่องร้าย เราก็มักจะถอนใจ คงเป็นเวรกรรมแต่ชาติปางก่อน ความเข้าใจเช่นนี้เป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนไป และอาจนำไปสู่ความเชื่อแบบงอมืองอเท้า รอรับผลกรรม โดยไม่คิดจะทำอะไร ซึ่งนั่นไม่ใช่คำสอนของพระพุทธองค์ คำว่ากรรมในภาษาบาลี แปลว่า การกระทำ และพระพุทธองค์ทรงเน้นย้ำว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดของกรรม คือ เจตนา เจตนาหังภิกขเวกัมมังวทามิ ความหมายคือ ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่า เจตนา นั่นแหละ คือกรรม ดังนั้น กรรมจึงไม่ใช่โชคชะตาที่ถูกลิขิตมาจากฟากฟ้า แต่กรรมคือการกระทำที่เราเป็นผู้สร้าง ผู้เลือก และผู้กระทำด้วยตนเอง พระพุทธองค์ทรงสอนหลักกรรมสกตา คือความที่สัตว์มีกรรมเป็นของของตนไว้ว่า เรามีกรรมเป็นของตน กัมมัสโกมิ เราเป็นทายาทของกรรม กัมมทายาโท เรามีกรรมเป็นกำเนิด กัมมโยนิ เรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กัมมพันธุ เรามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กัมมปฏิสรโน เราทำกรรมใดไว้ ดีก็ตาม ชั่วก็ตาม เราจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น ยังกัมมังกริสามิ เมื่อเราเข้าใจเช่นนี้ เราจะเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นค่ะ ชีวิตของเราไม่ได้ถูกกำหนดไว้ตายตัว แต่กำลังถูกขับเคลื่อนด้วยพลังแห่งการกระทำ ทีนี้เรามาดูกันว่า กรรมที่ว่านี้ทำงานอย่างไร ในพระอภิธรรมหรือในคำสอนทั่วไป เรามักจะแบ่งกรรมง่ายๆ ออกเป็นสองส่วน 1. กรรมเก่า อดีตกรรม นี่คือการกระทำทั้งทางกาย วาจา และใจ ที่เราได้เคยทำไว้ในอดีต ไม่ว่าจะเพิ่งผ่านมาเมื่อวาน หรือในชาติภพก่อนๆ กรรมเหล่านี้ได้ถูกบันทึกไว้ และส่งผลมาเป็นวิบาก หรือผลของกรรมในปัจจุบัน กรรมเก่าคือสิ่งที่กำหนดต้นทุนของเราในวันนี้ กำหนดว่าเราเกิดมาในครอบครัวแบบไหน มีรูปร่างหน้าตาอย่างไร มีสติปัญญาพื้นฐานเท่าใด หรือมีแนวโน้มที่จะเจ็บป่วยด้วยโรคอะไร นี่คือส่วนที่หมอดูหรือผู้มีญาณทิพย์อาจจะมองเห็น เขาอาจจะเห็นร่องรอยหรือกระแสพลังงานของกรรมเก่าที่เราเคยทำไว้ หากเราเคยทำกรรมไม่ดีไว้ เช่น เคยเบียดเบียนชีวิตผู้อื่น กรรมนั้นอาจจะส่งผลเป็นวิบาก ให้เรามีเกณฑ์ที่จะประสบอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วย นี่คือที่มาของคำทักท้วงว่ามีเคราะห์ 2. กรรมปัจจุบัน ปัจจุบันกรรม นี่คือส่วนที่สำคัญที่สุดที่พระพุทธศาสนาเน้นย้ำ กรรมปัจจุบันคือการกระทำที่เรากำลังทำในขณะนี้ คือเจตนา ความคิด คำพูด และการกระทำของเราในวินาทีนี้ ทำไมจึงสำคัญที่สุด เพราะกรรมปัจจุบันคือสิ่งเดียวที่เราควบคุมได้ และกรรมปัจจุบันนี่เองที่มีอานุภาพที่จะเปลี่ยนแปลง ตัดรอน หรือส่งเสริมผลของกรรมเก่าได้ ท่านผู้ฟังคะ ลองนึกภาพตามนะคะ กรรมเก่าเปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์ที่เราเคยหว่านไว้ หมอดูอาจจะเป็นคนที่มองเห็นว่าเรามีเมล็ดพันธุ์แห่งความเจ็บป่วย หรือเมล็ดพันธุ์แห่งการสูญเสียอยู่ในมือ เขาจึงทำนายว่าต้นไม้แห่งความทุกข์จะงอกเงย แต่ท่านผู้ฟัง เมล็ดพันธุ์นั้นจะงอกงามได้หรือไม่ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเมล็ดพันธุ์เพียงอย่างเดียว มันขึ้นอยู่กับดิน น้ำ ปุ๋ย และแสงแดดที่เรากำลังให้มันในปัจจุบัน กรรมปัจจุบันก็คือดิน น้ำ และปุ๋ยนั่นเอง หากหมอดูทักว่าท่านจะมีเคราะห์ร้าย นั่นคือเขาสรุปผลจากเมล็ดพันธุ์เก่า แต่ในปัจจุบันท่านผู้ฟัง กลับใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท ท่านมีสติในทุกการกระทำ ท่านเจริญเมตตาต่อสรรพสัตว์ ท่านให้ทาน รักษาศีล ท่านสวดมนต์ ภาวนา ทำจิตใจให้ผ่องใส การกระทำดีในปัจจุบันเหล่านี้ ก็เปรียบเสมือนการที่เราปฏิเสธที่จะรดน้ำพรวนดินให้กับเมล็ดพันธุ์ที่ไม่ดีนั้น หรือเป็นการนำปุ๋ยชั้นเลิศ คือกุศลกรรม มาบำรุงเมล็ดพันธุ์ที่ดี เช่น เมล็ดพันธุ์แห่งปัญญา ให้งอกงามขึ้นมาแทนที่ ผลของกรรมเก่าที่ควรจะส่งผลรุนแรง ก็อาจจะเบาบางลง จากที่ควรจะเสียเลือดเนื้อ ก็อาจจะแค่หกล้มถลอก จากที่ควรจะล้มละลาย ก็อาจจะแค่ขาดทุนเล็กน้อย หรือในบางกรณี กรรมดีในปัจจุบันอาจจะมีกำลังมากพอที่จะตัดรอนวิบากกรรมไม่ดีนั้นให้ไม่สามารถส่งผลได้เลย ในทางกลับกัน หากหมอดูทักว่าท่านกำลังจะรวย เพราะเห็นเมล็ดพันธุ์แห่งโชคลาภ แต่ในปัจจุบันท่านผู้ฟัง กลับประมาท ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ไม่ทำงาน คบคนพาล เบียดเบียนผู้อื่น หลงระเริงในอบายมุข เมล็ดพันธุ์แห่งโชคลาภนั้น แม้จะมีอยู่ก็ไม่อาจงอกงามได้ เพราะท่านกำลังเอายาฆ่าแมลง คืออกุศลกรรม ไปราดรดมันทุกวัน จากที่ควรจะรวย ก็อาจจะแค่เกือบ หรืออาจจะกลายเป็นยาจกไปเลยก็ได้ ท่านผู้ฟังเห็นไหมคะ อนาคตไม่ได้ตายตัว คำทำนายเป็นเพียงความเป็นไปได้ที่อิงจากข้อมูลในอดีต กรรมเก่า แต่ผู้กำหนดอนาคตที่แท้จริง คือตัวเราในปัจจุบันขณะ ดังนั้น เมื่อเราย้อนกลับมาสู่พุทธสุภาษิตที่ว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ตนที่พระพุทธองค์หมายถึง ไม่ใช่เพียงร่างกายหรือความคิดที่ฟุ้งซ่าน แต่ตนในความหมายอันลึกซึ้ง คือตนที่ฝึกฝนดีแล้ว คือตนที่มีสติรู้ตัวทั่วพร้อม คือตนที่มีปัญญารู้ว่าอะไรควรทำ อะไรไม่ควรทำ คือตนที่มีวิริยะ คือความเพียรพยายามในการละความชั่วและสร้างความดี นี่คือที่พึ่งอันเกษม ที่พึ่งที่อยู่กับเราทุกลมหายใจ ที่พึ่งที่เราไม่ต้องไปร้องขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆภายนอก มีเรื่องราวคำสอนจากพระสุปฏิปันโน พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในเมืองไทยที่สะท้อนหลักการนี้ได้อย่างชัดเจน หลวงพ่อชาสุภัทโท แห่งวัดหนองป่าพง ท่านเป็นพระเถระที่เน้นย้ำเรื่องการดูจิตและการปฏิบัติมากกว่าเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ ครั้งหนึ่งมีลูกศิษย์ที่กำลังกังวลใจเรื่องฤกษ์ยาม เขาจะทำการมงคล แต่ก็กลัวว่าถ้าทำในฤกษ์ไม่ดีจะเกิดภัยพิบัติ หลวงพ่อชาท่านจึงเมตตาสอนด้วยภาษาที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง ท่านกล่าวว่า ฤกษ์ดีมันอยู่ที่เรา ถ้าเราคิดดี พูดดี ทำดี นั่นแหละคือฤกษ์ดี ถ้าเราคิดชั่ว พูดชั่ว ทำชั่ว ต่อให้ไปหาฤกษ์ดีวิเศษมาจากไหน มันก็ไม่ดี อย่าไปมัวแต่มองหาฤกษ์บนฟ้า ให้มองหาฤกษ์ที่ใจเรานี่ คำสอนนี้ช่างสอดคล้องกับหัวข้อของเราในวันนี้เหลือเกิน เมื่อหมอดูทักว่าเป็นฤกษ์ไม่ดีหรือดวงตก หน้าที่ของเราไม่ใช่การกลัวหรือยอมจำนน แต่หน้าที่ของเราคือการสร้างฤกษ์ดีด้วยตัวของเราเอง สร้างมันขึ้นมาด้วยกรรมปัจจุบัน แล้วเราจะเชื่อตัวเองอย่างไรให้ถูกต้อง เราจะนำหลักการกรรมและการพึ่งตนเองมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เมื่อได้ยินคำทักท้วงได้อย่างไร มีแนวทางปฏิบัติที่จะเปลี่ยนความกลัวให้กลายเป็นปัญญาดังนี้ค่ะ 1. รับฟังอย่างมีสติไม่ตื่นตระหนก เมื่อได้ยินคำทักท้วง ไม่ว่าจะจากหมอดูหรือจากกัลยาณมิตร สิ่งแรกคือรับรู้ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ รู้ว่าตอนนี้ได้ยิน รู้ว่าตอนนี้ใจเริ่มสั่น ใจเริ่มกังวล เพียงแค่รู้ทัน อารมณ์ที่เกิดขึ้น แต่อย่ากระโจนเข้าไปเป็นอารมณ์นั้น ขอบคุณเขาที่กรุณาเตือน แต่อย่าเพิ่งเชื่อ 2. พิจารณาด้วยปัญญาไม่ปฏิเสธทันที คำสอนของพระพุทธเจ้าในกาลามสูตร สอนเราว่า อย่าเพิ่งเชื่อเพราะฟังตามๆกันมา อย่าเพิ่งเชื่อเพราะเป็นครูบาอาจารย์ อย่าเพิ่งเชื่อเพราะตรงกับความคิดเรา แต่จงพิจารณา คำเตือนนั้นมีเหตุผลหรือไม่ สิ่งที่เขาทัก เช่น ทักว่าให้ระวังเรื่องสุขภาพ เราก็หันกลับมาดูเหตุปัจจัย จริงสิ เราพักผ่อนน้อยมาหลายเดือนแล้ว เราไม่ได้ออกกำลังกายเลย เรากำลังเครียดเรื่องงาน เห็นไหมคะ คำทักอาจจะเป็นเพียงกระจกสะท้อนกรรมปัจจุบันที่ไม่ดีที่เรากำลังทำอยู่ได้ค่ะ 3. ยอมรับความไม่แน่นอน ความไม่ฝากความหวัง ทำความเข้าใจกับสัจธรรมว่า อนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน คำทำนายก็เป็นเพียงเงาของอดีต อย่ายึดมั่นว่ามันต้องแม่นหรือไม่แม่น วางใจให้เป็นกลาง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราจะเผชิญหน้ากับมันด้วยสติ 4. เร่งสร้างกรรมปัจจุบันที่ดี นี่คือหัวใจสำคัญ นี่คือการแก้เคล็ด หรือสะเดาะเคราะห์ที่ดีที่สุดในพระพุทธศาสนา ไม่ใช่การไปวิ่งเต้นหาพิธีกรรม แต่คือลงมือทำความดีในปัจจุบัน มีสติให้มากขึ้น หากเขาทักว่าระวังอุบัติเหตุ เราก็มีสติในการขับรถ ในการเดิน ในการทำงาน ความไม่ประมาทนี่ล่ะค่ะ คือเกราะป้องกันภัยที่ดีที่สุด รักษาศีล ศีลคือปกติ ศีลห้าคือการรับประกันว่า เราจะไม่สร้างกรรมชั่วใหม่ที่จะมาซ้ำเติม การไม่เบียดเบียนผู้อื่น ศีลข้อหนึ่งคือการต่ออายุ คือการสร้างความปลอดภัยให้ชีวิต ให้ทานและเจริญเมตตา หากเขาทักว่า ดวงตก มีเจ้ากรรมนายเวร การให้ทานคือการสละออก การเจริญเมตตา แผ่ส่วนกุศล คือการเปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตร เปลี่ยนกระแสแห่งความอาฆาตให้เป็นความเย็น จิตที่เต็มไปด้วยเมตตา ย่อมเป็นจิตที่มีพลัง ภัยอันตรายใด ๆ ก็ยากที่จะเข้ามากระทบ สวดมนต์และเจริญภาวนา การสวดมนต์คือการนำพุทธานุสติ คือการระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าเข้ามาในใจ การนั่งสมาธิคือการฝึกจิตให้ตั้งมั่น ให้เข้มแข็ง จิตที่มีสมาธิคือจิตที่มีกำลัง เมื่อจิตมีกำลัง ต่อให้วิบาก ผลกรรมไม่ดีจะส่งผล ใจของเราก็จะไม่ล้ม เราจะสามารถรับมือกับปัญหาได้อย่างมั่นคง และผ่านพ้นมันไปได้ด้วยปัญญา ท่านผู้ฟังคะ เชื่อตัวเอง หรือจะเชื่อหมอดูทัก คำตอบไม่ใช่การปฏิเสธโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิง และก็ไม่ใช่การยอมจำนนต่อคำทำนายอย่างงมงาย แต่คำตอบที่ประเสริฐที่สุด คือการหันกลับมาเชื่อมั่นในศักยภาพของความเป็นมนุษย์ ศักยภาพที่จะเลือก ศักยภาพที่จะสร้าง ศักยภาพที่จะเปลี่ยนแปลง เชื่อมั่นในกฎแห่งกรรม ว่าเราคือผู้ลิขิตชีวิตของเราเองด้วยการกระทำในปัจจุบันขณะ คำทำนาย อาจจะเป็นลมที่พัดมา แต่สติและปัญญาของเราคือหางเสือ ที่จะขัดท้ายเรือชีวิตลำนี้ ให้มุ่งหน้าไปสู่ทิศทางที่เราเลือก อย่าปล่อยให้ความกลัวที่เกิดจากคำพูดของคนอื่น มาขโมยความสงบสุขในปัจจุบันของเราไป อย่ามัวแต่รอคอยโชคชะตา แต่จงสร้างโชคชะตา ด้วยการคิดดี พูดดี และทำดีนั่นแหละ คือฤกษ์ดีที่แท้จริง สุดท้ายนี้มีคำถามชวนคิดฝากไว้ให้ท่านผู้ฟังได้ไตร่ตรอง ในวินาทีนี้ กรรม การกระทำที่ท่านผู้ฟังกำลังสร้าง ไม่ว่าจะเป็นความคิด คำพูด หรือการกระทำ มันกำลังนำพาอนาคตแบบไหนมาสู่ตัวท่าน ถ้าท่านผู้ฟังเห็นว่าธรรมะวันนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดถูกใจ และกดติดตามร่มโพธิ์ Podcast ไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้เดินไปบนเส้นทางธรรมร่วมกัน ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลที่ท่านได้ฟัง ได้คิด และได้ปฏิบัติในวันนี้ จงเป็นเหตุให้ท่านมีความสุข ความสงบ และพ้นจากทุกข์ทั้งปวง พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ